คืนก่อนลืมเอาไก่แช่แข็งออกมาวางไว้ข้างนอกเพื่อละลายน้ำแข็งนะคะ เช้านี้ก็เลยใช้วิธีการลัดค่ะ ด้วยการเอาออกไปวางที่ระเบียงค่ะ ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะคะ น้ำแข็งในตัวไก่เนี่ยก็จะละลายออกหมดเลยค่ะ เพราะว่าอากาศข้างนอกเนี่ยร้อนมากเลยค่ะ ตอนมาที่นี่ใหม่ๆนะคะ คุณเต่าก็ไม่คุ้นชินกับการกินไก่แช่แข็งค่ะ แต่ด้วยความที่ไก่ที่เนี่ยราคามันค่อนข้างสูง แล้วไก่แช่แข็งเนี่ยราคามันค่อนข้างถูก คนที่นี่จึงนิยมกินไก่แช่แข็งกันค่ะ เพราะราคาจะประมาณ แปดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทค่ะ แล้วแต่ขนาดของไก่นะคะ และเช้าวันนี้ก็เช่นทุกวันค่ะ คุณเต่าต้องเตรียมน้ำร้อนนะคะ เพื่อที่จะชงกาแฟค่ะ แต่ก่อนจะดื่มกาแฟเนี่ยทุกๆเช้านะคะ คุณเต่าจะดื่มน้ำประมาณ หนึ่ง ลิตรค่ะ หรือว่าประมาณ สามถึงสี่ แก้วนะคะ ส่วนตัวนะคะ ติดนิสัยดื่มน้ำแบบนี้มาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ แล้วค่ะ ซึ่งมันช่วยในเรื่องการขับถ่ายอย่างดีเลยนะคะ และหลังจากดื่มน้ำนะคะ คุณเต่าก็มักจะดื่มเครื่องดื่มร้อนๆ เช่นกาแฟค่ะ แต่ส่วนมากไม่ได้ดื่มทันทีหลังจากดื่มน้ำนะคะ ก็จะชงไว้ก่อนค่ะ แล้วดื่มทีหลังค่ะ
ปกติเนี่ยจะใช้นมสดในการชงกาแฟนะคะ แต่ว่านมสดเนี่ยมันหมด ก็เลยต้องเอานมข้นออกมาใช้
แต่ก่อนคุณเต่าจะใช้ครีมผงในการชงกาแฟนะคะ แต่พอรู้ว่ามันมี trans fat นะคะ คุณเต่าก็เลยไม่ได้ใช้อีกเลยค่ะ
จริงๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ปัจจุบันเนี้ย เพราะว่าพยายามลดน้ำตาลค่ะ แต่ว่าก็ขาดกาแฟไม่ได้เนาะ ยามเช้าเนี่ยมันก็ต้องแบบต้องกิน แต่ว่ากาแฟมันยังร้อนอยู่ ตอนนี้ก็จะไปเช็ดเตาค่ะ เตานี่โสมมมากจ้า เสียงไม่ค่อยสดชื่นนะคะ เพราะว่ายามเช้าเนาะ
ก่อนที่จะทำการเช็ดนะคะ เราก็ต้องเอาชิ้นส่วนต่างๆของเตาเนี่ยออกออกไปก่อนค่ะ จากนั้นก็เช็ดคราบต่างๆด้วยฟองน้ำนะคะ หรือผ้าเปียกค่ะ ตามด้วยน้ำยาขัดล้างต่างๆนะคะ จากนั้นก็เช็ดให้รอบเลยค่ะ ขัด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 นะคะ ถ้ามันขัดยากก็ทิ้งไว้สักประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แล้วค่อยมาขัดนะคะ มันจะขัดง่ายขึ้นค่ะ พอขัดเตาจนสะอาดเป็นที่น่าพอใจแล้วเราก็เอาผ้าแห้งนะคะ มาเช็ดคราบต่างๆออกให้หมดเลยค่ะ จริงๆโดยปกติเนี่ยชิ้นส่วนต่างๆคุณเต่าจะขัดแล้วก็ล้างน้ำอย่างดีเลยนะคะ แต่วันนี้รีบค่ะ ใช้ผ้าเช็ดก็พอค่ะ เอาจริงๆคุณเต่าก็ไม่ค่อยได้ทำหรอกนะคะ แต่ตั้งแต่มาทำเพจเนี่ยค่ะ คุณเต่าก็ต้องสะอาดมากขึ้นนะคะ เพื่อผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะคะ เด็กๆก็ตื่นกัน แล้วนะคะ
I don't know if you can relate.
นั่นก็คือกองผ้าที่จะต้องพับค่ะ อาหารหรูยามเช้าของเด็กๆนะคะ ก็คือเอนโดมี่ค่ะ ลูกบีบเล่นซะเละเลยนะคะ เสร็จแล้วจ้า
Only girls can relate to the picture that I am going to show. Three, two, one.
เช้านี้ก็เดี๋ยวจะมาดูคอมเมนต์นะคะ จะตอบคอมเมนต์ สามีก็จะออกไปทำงานแล้วค่ะ แฮนซัม สักพัก KhunTao ก็เข้าไปใน
If you want me to show more love, I can do that.
ห้องเพื่อตัด ต่อคลิปนะคะ แต่เด็กๆก็ตามมาจนได้ค่ะ
เด็กจอมป่วนค่ะ Hi, why you are here?
Give me.
<laughs>
Your brother.
You know, we used to be like that, right?
Yeah, you will just go from the start. I don't know why you waste all the energy to do that.
Like,
พอทำ ธุระอะไรเสร็จนะคะ
But yeah.
ก็ออกมาวาดรูปกับลูกสาวค่ะ เพราะลูกสาวเนี่ยเขาอยากให้แม่วาดรูปด้วย เนื่องจากเมื่อคืนน่ะก็พยายามจะวาดกับนางแล้วค่ะ แต่ว่าลูกสาวคนเล็กเข้ามาก่อกวนวันนี้ก็เลยชดเชยให้นางนะคะ ส่วนพี่ชายก็เข้ามาทำหน้าที่คอยแจกจ่ายสีให้ค่ะ
What you say about me? What am I?
A manatee.
Oh, oh, yeah. I forgive a little more to those who are in need. Than you take Allah will have mercy on you. If you show have yourself to everyone who's around you, on the day of judgment, Allah will surprise you. If you show good tidings, pray hard five times a day, show love to everyone around you. Yeah. If you learn and teach others till on the day of judgment, I'm sure there is a place for people like you. If you please Allah every moment of your time, And every single day of your life, there is there, there's a place for people like you, all full of love.
เก้าโมงครึ่งแล้วเพิ่งนึกได้ว่าลืมเอาไก่ที่วางไว้ข้างนอกนะคะ สรุปก็วางไว้เกินค่ะ เกินหนึ่งชั่วโมง รวมๆก็สามชั่วโมงเลยค่ะ
Why are you so skinny? Because I'm
เด็กบางคน เอาหนังไก่มาเล่น มัวแต่วาดรูปนะคะ ลูกๆก็หิวก็เลยคิดไม่ออกจะทำอะไร เลยถามว่าเด็กๆจะกินอะไรจ๊ะ ลูกชายก็บอกว่าจะกิน เอิ่ม ไก่ทอดนะคะ เราก็เลยโอเคดีเลย เพราะมาม่าคิดไม่ออกค่ะ ช่วงนี้ค่อนข้างมีอาการเบื่ออาหารแปลกๆนะคะ เริ่มกังวล ฉันเป็นอะไรหรือเปล่า ติดอะไรหรือเปล่า เพราะปกติจะเป็นคนรักการทานอาหารค่ะ ที่ใส่ไปตะกี้คือผงกระเทียมนะคะ และนี่ก็พริกไทยดำค่ะ คือ KhunTao ก็จะปรุงมั่วๆนี่แหละค่ะ แล้วก็ชิมสดตามสไตล์นะคะ ไม่ค่อยมีอะไรแบบเป็นกฎเกณฑ์มากนะ เวลาทำไก่ทอดอะ เวลาทำไก่ทอดเนี่ยมันเป็นความสุขอย่างหนึ่ง เป็นความสนุกอย่างหนึ่ง เพราะเราชอบแบบเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงรสชาติค่ะ บางครั้งก็ใช้เครื่องเทศอย่างเดียวนะคะ แบบคนอินเดีย แล้วมันก็ออกมาอร่อยอะ แต่เราต้องชิมสดค่ะ อันนี้ก็เกลือนะคะ เกลือ ใคร เอ่อ อยากจะทอดไก่ก็ลองแบบปรุงอะ ปรุงดู แต่พยายามปรุงทีละนิดทีละนิดมันจะได้แบบรสชาติไม่พลาดนะคะ แล้วมันก็จะแก้ได้ง่ายเนาะ จะบอกว่าน้ำมันหอยอะ ที่ KhunTao ใส่ไปอะ เอ่อ ก็ถ้าใครจะใช้น้ำมันหอยนะคะ ต้องดูยี่ห้อที่ตัวเองกินสักหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง เพราะแต่ละยี่ห้อรสชาติมันไม่เหมือนกัน คือถึงไม่ค่อยอยากให้สูตร เอ่อ เวลาทำอาหารบางอย่างเนาะ เพราะซอสบางชนิดบางยี่ห้อมันรสชาติไม่เหมือนกันจริงๆ ดังนั้นผลที่ออกมาเนี่ยมันก็จะต่างกันไปค่ะ ก็ต้อง ก็ต้องชิมรสชาติของน้ำมันหอยของเราดูซอสของเราดู นั่นแหละเวลาหมักก็ชิมสดอะค่ะ ใส่พริกไทยดีกว่า มันควรจะมีกลิ่น <coughs> กลิ่นบางอย่าง พอคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็หมักทิ้งไว้นะคะ นางบอกนางไม่อยากเรียนนางขี้เกียจ นิสัยเหมือนแม่โดยแท้เลย ตอนนี้ก็หมักไก่ได้ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ จริงๆจะดีเนี่ยควรจะสี่ชั่วโมง แต่ว่าขอทำก่อนเดี๋ยวลูกหิว แป้งที่ใช้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ เพราะว่าแป้งอเนกประสงค์หมดเลย ใช้ทอด เอ่อ ที่ส่วนที่เป็นอกไก่ค่ะ เอ่อ ส่วนที่เป็นน่องปีกอะไรเงี้ย จะ วันนี้จะไม่ จะไม่คลุกแป้งนะคะ จะทอดแบบอย่างนั้นไปเลย แต่นี้เดี๋ยวเราจะคลุกแป้งก่อน
น้ำมันก็น่าจะร้อนแล้วแหละ
อันนี้เป็นไข่นะคะ ตีไว้หนึ่งฟอง ตักขึ้นมาแล้วก็ชุบค่ะ ทำตรงนี้เลย พอชุบเสร็จ ง่ายๆเลยเนาะ วางไว้บน หม้อเลย อ่ะ เดี๋ยวเราทอดต่อเลยนะคะ อันนี้เป็นเกล็ดขนมปังนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ อ่อนแต่น้ำมันต้องร้อน มันก็ค่อนข้างจะสุกเร็วนะคะ อย่าทิ้งไว้นาน ต้องคอยดู จากนั้นก็พลิก เราอยากให้สีมันสวยเนาะ จริงๆไก่ข้างในมันสุกแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นอกไก่มันก็จะสุกง่าย Are you sure your class is right one?
Yeah.
เสร็จแล้วนะคะ ทอดไม่นาน แล้วเราก็จะพักไว้ให้เย็นแล้วค่อยมาหั่นเป็นแผ่นเนาะ ตอนนี้เราก็จะทอดไก่ของเราต่อค่ะ นี่นะคะ ถ้าเราทอดน้ำมันแค่ครึ่งกระทะเนี่ย เวลาเราดูไก่อะต้องดูว่าเนี่ยเลือดมันออกมาหมดไหม พยายามให้เลือดออกมาให้มากที่สุดค่ะ แล้วเราจึงจะพลิกได้ เพราะการที่เลือดออกมาเนี่ยหมายความว่าข้างในอ่ะมันเริ่มสุกแล้วนะคะ แต่เราก็ต้องคอยคอยพลิกดูด้วยนะว่าเออตรงเนี้ยมันไหม้หรือเปล่า ดังนั้นต้องใช้ไฟอ่อนค่ะ ทั้งนี้เพื่อที่เราจะปกป้องไม่ให้ด้านนอกเนี่ยไหม้นะคะ เดี๋ยวขอทอดอีกสักนิดนึง อยากให้ข้างในมันสุกจริง นี่เสร็จแล้วนะคะ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเปิดไฟหน่อย นี่จ้า เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไป เอ่อ หั่นไก่เป็นแผ่นๆก่อน ตอนนี้ก็ เอ่อ ส่วนอกไก่ก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่น นี่จ้า ไก่กรอบ
I forgive more those who are in need. That you take Allah have mercy on you.
มายัง go get a chair ลูกปะ วันนี้นะคะ KhunTao ก็ค่อนข้างจะอารมณ์เสียนิดนึง แล้วก็มีความแปรปรวนทางอารมณ์ แล้วแบบเห็นห้องแบบสกปรกรกมาก พอเราแบบเข้าไปในห้องเราแค่ สิบห้า นาทีออกมาแล้วเห็นสภาพในห้องห้องรับแขกอะค่ะ มันสกปรกแล้วก็ปี๊ดใส่ลูก แล้วลูกสาวก็ร้องไห้แบบสงสารมาก ก็แบบเออกอดขอโทษลูกนะคะ ก็ตอนนี้ก็คืนดีกันละ แล้วก็คือแล้วเราก็ปิดโทรทัศน์เพราะรู้สึกว่าบางทีเราให้เขาดูมากไปอะเขาไม่โฟกัส อย่างเวลาเราบอกให้เขาทำอะไรอะเขาจะแบบไม่ได้ยินอะไรเงี้ย เราก็เลยปิดโทรทัศน์ไม่ให้ดูแล้วทั้งครึ่งวันเนี่ย เราก็เลยเอ่อเปลี่ยนกิจกรรมให้เขาวาดรูปแทน
Oh. Mama?
Why?
Because
Huh?
you're behind me.
This is Mama? Why Mama so thin?
Nana! Whoa! I mean, you shout at me.
You But why did I shout at you? Why I yell at you?
Because Baby! Because we were making a mess.
ทีแรกก็ว่าจะอยู่ต่อเพื่อพับผ้านะคะ แต่ว่าคิดว่าจะไปนอนกลางวันค่ะ ละหมาดเสร็จแล้ว ดุลูกเสร็จแล้ว <laughs> ทำความสะอาดห้องนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะขอนอนกลางวันนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ พอตื่นจากนอนกลางวันนะคะ ก็ละหมาด หลังจากนั้นก็มาเก็บผ้าตากผ้าทำหน้าที่เช่นเคยค่ะ แต่จริงๆตอนนอนกลางวันก็เหมือนไม่ได้นอนเลยนะคะ เพราะว่าลูกสาวคนเล็กเนี่ยเข้ามาก่อกวนตลอดเวลาเลย แต่สรุปวันนี้ไม่ได้พับผ้านะคะ หลังจากเสร็จธุระแล้วเนี่ยเราก็ไปนั่งพักสักแป๊บหนึ่ง จากนั้นก็ไปเตรียมทำอาหารให้กับสามีค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปนะคะ พอตกกลางคืนก่อนนอนเด็กๆก็บอกมาม่าว่าอยากจะเล่นเงาทำเป็นรูปสัตว์ เราก็เลยจัดให้ก่อนนอนค่ะ กิจกรรมง่ายๆแบบนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็พาเด็กๆลูกๆหลานๆนะคะ เล่นกันได้ค่ะ ไม่ต้องเสียตังค์อะไรมากมายเลยนะคะ เพียงแค่มีไฟฉายหรือว่าใช้ไฟมือถือก็ได้ค่ะ และเด็กๆก็ชอบมากด้วยค่ะ
Those who are in need, that you take Allah have mercy on you. If you show have yourself,
يلا منا حق
everyone
และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันวุ่นวายและวันแปรปรวนของมนุษย์แม่ณประเทศเอมิเรตส์นะคะ ติดตาม Turtle Kitchen สะใภ้อียิปต์ได้ทั้งทาง YouTube และทาง Facebook นะคะ